หมวยกินข้าวลูก วางมือถือแล้วกินข้าวก่อน
แบบนะแม่
หมวย แม่บอกให้วางมือถือแล้วกินข้าวก่อนไม่ได้ยินหรือไง วันๆเอาแต่เล่นมือถือเรียนจบมาตั้งนานแล้วไม่รู้จักหางานทำบ้างเลย นี่แกคิดจะให้แม่เลี้ยงแกไปจนตายเลยหรือไงฮะ
แต่ว่าแม่
ไม่ต้องเถียงอะไรทั้งนั้นละ ไม่รู้จักเห็นใจแม่บ้างเลย แม่เลี้ยงแกมาจนโตเนี่ยแม่เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วนะ
อะไรของแม่เนี่ย นี่แม่คิดจะฟังหนูบ้างไหม ในสายตาแม่เนี่ยหนูคงเป็นลูกที่แย่มากเลยใช่ปะ
หมวย หมวยกลับมาก่อนนะหมวย
หมวย ทำไมแกไม่พูดดีๆกับแม่บ้างอะ
จะพูดทำไมอ่ะ พูดไปก็เสียเวลาเปล่า มันไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก
แต่อย่างน้อยเนี่ย แม่ของแกเนี่ยจะได้เข้าใจในสิ่งที่แกกำลังทำอยู่ไง
แกหยุดพูดได้เล่า รีบช่วยฉันแพ็คของ เดี๋ยวก็ไปส่งให้ลูกค้าไม่ทันหรอก
ส่งของเนี่ยมันส่งทันอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่ร้านของเรากำลังมีปัญหา เพราะว่าออเดอร์ตกหล่น มือถือแค่เครื่องเดียวเนี่ย มันไม่พอใช้ ต้องซื้อเครื่องใหม่แล้ว
ฉันไม่ให้แกซื้อมือถือเครื่องเก่าก็ยังใช้ได้อยู่นี่
แม่ มันก็แค่มือถืออะผ่อนเอาก็ได้นี่ไม่เห็นจะไปยากอะไรเลย
แกจะไปรู้อะไรแกไม่ได้เป็นคนหาเงินนี่ค่าใช้จ่ายในบ้านตั้งเยอะแยะแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อให้แก
แม่ มันก็แค่มือถือเครื่องเดียวเองอะแม่จะรู้ไปถึงไหน ที่ผ่านมา แม่ก็ไม่คิดจะให้อะไรหนูอยู่แล้วปะ
ยังไงฉันก็ไม่ซื้อมือถือเครื่องใหม่ให้แกหรอก
แม่ก็เป็นแบบนี้ตลอดแหละนึกถึงแต่เรื่องตัวเอง แม่เคยสนใจเรื่องของหนูบ้างไหม ชีวิตหนูคงดีกว่านี้ถ้าไม่มีแม่ น่าเบื่อว่ะ
ตอนนี้มะเร็งได้ลุกลามไปสู่ส่วนอื่นๆแล้วนะครับ เท่าที่ทำได้ตอนนี้ ก็แค่รักษาตามอาการครับ
แบตหมดเลยตอนนี้เนี่ย แม่ เห็นสายชาร์จหนูปะ
หมวย หมวย หมวยเสร็จหรือยังลูกหมวย
โอ๊ยจะขออะไรนักหนารู้นะ นี่แม่เป็นไรอ่ะ
แม่ไม่ได้เป็นอะไรลูก
แม่เป็นอะไรทำไมแม่ไม่บอกหนูอ่ะ หนูขอโทษ แม่ หนูขอโทษ สวยมากเลยค่ะแม่
ขอบใจจ้ะลูก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แม่ให้หนูมาทั้งชีวิตแล้ว แค่นี้มันยังน้อยไปสำหรับหนูด้วยซ้ำ
หมวย ถ้าลูกเลือกเกิดได้เนี่ย หมวยอยากเกิดเป็นอะไรล่ะลูก
หนูอยากเกิดเป็นลูกแม่อีกค่ะ แล้ว แม่ล่ะคะ ถ้าแม่เลือกเกิดได้ แม่อยากเกิดเป็นอะไรคะ
แม่อยากเกิดเป็นมือถือของลูก เพราะลูก ไม่เคยห่างมันเลย ลูกคุยกับมันทั้งวันทั้งคืน เวลาที่เราเจอกัน เราคุยกันน้อยมาก นี่แหละ ที่แม่อยากเกิดเป็นมือถือของลูก เวลาที่แบตหมด สายชาร์จหาย ลูกก็ตามหาสายชาร์จ มาชาร์จมือถือของลูกจนเต็ม จนมันใช้ได้ แต่สำหรับแม่ แม่ไม่ต้องใช้สายชาร์จ แค่ลูก ยิ้มให้แม่ แค่นี้ แม่ก็มีกำลังใจเต็มเปี่ยมแล้ว
หนูขอโทษนะคะแม่
ไม่เป็นไรหรอกลูก
แม่ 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 แม่ตื่นมาคุยกับหนูสิ